สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับเราได้เจอผู้โดยสาร นะครับ ขึ้นมาแท็กซี่ของเรา คือต้องออกไลฟ์ออกวิดีโอนี้เพราะว่าเขาเกิดวันเดียวกับผมนะครับ มันเกี่ยวกันไหมวะพี่
ครับ
มันเกี่ยวกันว่าเกิดวันเดียวก็ต้องออกดีพี่เสรีเนี่ย
เออครับครับครับ
นี่
ครับอืม
ก็พี่เสรีทำมานิดนึงมาใกล้ๆกัน
ครับ ครับ
พี่เสรีเกิดวันอะไรนะ
ไอ้23 สิงหา
วันอะไรวันอังคาร
วันอังคารครับ ปีวอก
ปีวอกด้วย52แล้วนะ ชีวิตพี่คล้ายๆผมเลย
ครับ
นะ ผมก็เกิดวันอังคาร23เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่เป็นเมษาปีวอกเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ ช่วงนี้เป็นยังไงพี่สถานการณ์โควิดพี่จะมีอะไรบอกเพื่อนๆไหม
ไม่มีครับไม่มีเราปลอดภัยแล้วก่อน
ปลอดภัยต้องมีแมสนะ
ครับครับ
มีแมส
ปลอดภัยล้างมือ
ก็
ล้างมือบ่อย
ใช่ แล้วล้างคอด้วยไหมล้างคอด้วยป่ะ
ๆล้างคอด้วย
<laughs> เอาแอลกอฮอล์กระดกเข้าไปนะ
ครับล้างคอด้วย
ใช่ ล้างคอล้างคอนะครับ พี่เสรี
ครับ
ทำงานอยู่แถวไหนนะโรงอะไรนะ
ลงไม้ครับลงไม้
โรงไม้แถว
สหสิน
สหสินแถวไหนนะ
ครับ โควิดมันกลัวพวกล้างคอ
ใช่ไอเมามันก็ไม่ค่อยอยากเข้ามาใกล้นะโควิด
มันกลัว
แล้วงานโรงงานปิดไหม
ปิดครับ ปิด ยังไม่ปิดตรงนี้ยังไม่ปิด
ยังไม่ปิดนะ
ครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่ดูใน YouTube ของเราบ้างพี่
อืม รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยครับโควิดมันระบาด
ใช่เขาให้กักตัว14วันนะ
ครับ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 
รู้สึกยังไงพี่
ไม่กลัวเรา ไม่กลัวเราใส่แมสล้างมือบ่อยๆ
ก็14วันเนี่ยถามว่า ในถังข้าวสารยังมีข้าวเหลืออยู่ไหม
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
ไม่มี
กินแก่แล้ว
กินแกบนะ
เออ
อยากให้ทาง ผู้ใหญ่เขาจะช่วยอะไรเรามั่งเป็นเงินเยียวยาดีป่ะ
เยียวยา ไม่เคยได้สักที
อยากได้ปะ
อยากได้แต่ไม่เคยได้สักที
ถ้าพี่ได้พี่เอาไปทำอะไรอ่ะ
ซื้อข้าวสารกรอกหม้อ
อ๋อไม่เอาแอลกอฮอล์ล้างคอเลย
เออ
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนก็โดเดี๋ยวเพิ่งเลื่อนเดี๋ยวมาโดเดี๋ยวผมว่า นี่ก็เป็นนะครับบทสัมภาษณ์พี่เขานะครับเกิดวันเดียวกับผม นะครับก็ต้องออกวิดีโอสดหน่อยเพราะว่าไง YouTube หน่อยเพราะว่า คนเกิดวันเดียวกันหายากนะวันเดียวกัน นะครับปีเดียวกันแต่คนละเดือนนะครับ ก็อายุเท่ากันนั่นแหละแต่ดูท่าทางผม
ใครแก่กว่ากันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ใครแก่กว่ากันเนี่ย
ดูดิ ผมว่าหล่อนะพี่นะดูดิใช่ว่าดูดิหล่อป่ะ อ้าวพี่ อ้าว ขอสัมภาษณ์แค่นี้นะพี่บ๊ายบายได้บ๊ายบาย
นะครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณมากขอเสียงตบมือ
รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ
ครับ
เออ
นี่ก็เป็นพี่เสถียรนะครับหมอบางเด็กแถวบ้านเรานี่แหละนะครับกอกถั่วงอกนะครับป้อมพระจุลนี่นะครับขอจบ การสัมภาษณ์พี่เสถียรนะครับการได้ขึ้นแท็กซี่เทวดาวันนี้
ครับ อืม
ขอบคุณนะพี่นะ
ครับ
ครับ โอเค